ว่านี่ไป
อืมอืม
อ่ะ โอเคโอเค
นี่ก่อนนะตาแบบนี้นะ
โอ้เดี๋ยวพี่วิ่งไบก่อนนะเดี๋ยววิ่งไบก่อนโอ้อันนี้เอ๋นอนก่อนเอ๋ เอามือข้างอ่ะเอานอนใส่ยายตรงนี้ลูกชึบเออ เออ
อืม
อ่ะไว้นอนก่อนเอ ไหน เอ้ามันไปไหนอ่ะ ใครทำอ่ะ เอ้า
โทรดู
ใครทำอ่ะเอ้ย เดี๋ยวนะ
จิต
อ๋อมาแล้ว เอ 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 ขอบคุณนะคะคนพูดหนึ่งนอนในเชิงอู <laughs> ขอบคุณนะ อีหลาอีหลาไข่อีหลาไข่อีหลากะสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อีหลากะสิเป็นสาว ขันบ่ไข่บ่หนาวมันบ่ใหญ่บ่สูง พี่บิงพี่ไบร์ทใส่ชุดสวยเหรอลูก น้องเพชรน้องพลอยอยากใส่ไหม
ไม่ใช่
อืมจ้า เดี๋ยวให้ให้น้องพลอยให้น้องพลอยหนึ่งแล้วให้น้องเพชรอันหนึ่งนะคะอาจจะไปซื้อให้นะคะ โอเคไหมคะ อืม แล้วเมื่อคืนนี้เอาตุ๊กตาใส่ตัวใหญ่ใส่แล้วก็ เอาเด็กนอนมันจะพอดีเลยมันจะหนักหน่วง มันจะไม่อันนี้เมื่อคืนนี้
นี่ก็ได้ถ้ามีที่นอน
เออ นอนวาง ให้เขามองเห็นด้วยอ่ะ แล้วเขาก็จะหลับไป ทางนี้ทางทางหัวสูงกว่าวะ นี่สูง เอาหมอนก็ได้เอาหมอนใส่ก็ได้ ทางนี้เราสูงกว่าเพราะ
จะกล้องฝั่ง
อันนี้เหี่ย นี่อันนี้เหี่ย <laughs> เล็กเหี่ยเออล่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ของตาสองวันเลยเพราะว่ายุ่งอยู่ ยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์จ้า ยุ่งยังล่ะ
โอ้ก็วิ่งอยู่นี่ทั้งเหนือทั้งอีสานทั้งกรุงเทพอยู่นี่
ข้าแกะ
เอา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 
ตอนได้แกะเหรอ
เอาจับตรงนี้ดิ
ตอนได้แกะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นะ
จ้าจ้า
พี่
เอาเอาเอาขึ้นมาเอาขึ้น
พี่ไม่เจ็บมั้ง
ไม่เจ็บนะ
โอ๊ย
โอ้ย อะไรล่ะลูก อืมโอ้ยอะไรจ๊ะ พี่บิงพี่ไบร์ท อะไรอย่าไปเข้าที่อีกวะ
มาทางนี้ทางนี้สูงก็ละ
อ๋อ มันน่าจะเอาอะไรหนุนขึ้น หนุนขา
อ๋อไม่ต้องทำให้ยากก็จะให้มันสูงอ่ะ
มันจะได้สูง อืม
นั่งต่ำ
เฮ้ยอย่าไปนอนมั้งตรงนั้นเด้อ
คุณลบตัวนี้ลงไหม
เพชรจ๋า เพชรจ๋า เออเพชรจ๋าไปนอนตรงนั้นนะลูก ไปดูตรงอู่เด้อ เอาหมอนใส่จะ
ไม่ไม่
อ๋อเขาอยากอยู่ตรงนี้เหรอ
อ๋ออยู่ตรงนี้เห็นทีวีโอ้
อ๋ออยากอยู่ตรงนี้กับยายก็ได้เห็นไหม
แกน่ะ
จ๋าเอ้า เอ้าใครทำอ่ะ อ๋อเขาทำ เขาทำ ขอบคุณค่ะ อย่าว่าจังสันจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอัน อันนั้นอันสองมือแล้วบ่ได้ไล่ก็เลยว่าโอ้เวลานี่พอดีตัวนี้ไล่จักหน่อยก็น่าก็เลยว่าจังซี่บ่แม่นว่าอยากให้นั่นเด้อ บ่มีหยังเด้อค่ะ ได้แอดมิน ให้ไวค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคืนนี่ข่อยก็บ่ได้นอน ตีห้าบ่ไข่เซ็ตโต
อืมแป๊บนึง
ฝนตกเด้พี่น้องฝนตก ลมฝนฟ้าห้องนี่ ฟ้าห้องฟ้าเหลื่อม คือเหลี่ยมแห้งแต่ สิบ่ได้เซาไล่ติข่อยก็ย้านอยู่เด้ อะไรนะลูก โอ้อยากกินอันนี้อ๋อ เอามาให้น้องเพชรน้องพลอยกินหน่อยค่ะ น้องเพชรน้องพลอยอยากกิน มาน้องเพชรน้องพลอยกินหน่อยได้ไหม ผู้หนึ่งนอนอยู่ขาผู้หนึ่งป่วยอยู่มือเจ้าเบิ่งเอารถ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย คันบ่ไข่บ่หนาวก็อยู่ดีมีแห้งก็เลย เรียนแล้ว มานี่ยังสิ้นแล้วนี่ นากะสิน้อยลงนี่เหมือนน้ำหนักกะสิเบา
และแม่จับนะ
อ๋อไม่จับเลยลูกโอเคยายหอมมือได้ไหมลูกยายหอมได้ไหม อืม หอมขาน้องเพชรได้ไหมลูก โอ้ยเดมาบักเงาเลยไหนหอมดูหน่อยได้ไหม ยายหอมหน่อยนะ โอ้ยมาติดมาเย็นเถอะลูกข่อยแบบเออคนไข่ ไข่เด้ <laughs> หอมขาได้ไหมเดขากิเลสออกมา <laughs> ตีนเย็นจ้อยจ้อย
เอาผ้าห่มไหมลูก
ไข่ โอ
หนาวไห้ม
ย หนาวอยู่ตัว
หนาวไหมตาเปิดปีนะ
เพราะว่าหัวเจ้ายายกิน เพชรอะ อะไรลูก อะไรนะลูก อ๋อให้แจนเอเอให้ เอ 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 ตาจะทำอย่างนั้นที่ อืมเออตาต้องร้องไห้ดิตาตาร้องไห้เลย ตาทำเสียงด้วย เขาจะได้เฮเอเอตาทำเสียงด้วยนั่นนั่น นั่น <laughs> นั่น พี่สงสารตาไหม สงสารตาไหม เห็นไหม เอ๊ะ สงสารตาไหม ตาร้องไห้เลยพี่พน้องเพชรไม่ให้เอเอน่ะ นี่เห็นไหม เอเอเอ เอเอเอ เอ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  อืมอืมอืม แรงเขาก็นอนเห็นแล้วมื้อแรง ค่ะอืมอืม
นอนนี่ล่ะ นอนนี่ได้อยู่แต่ว่านอนในห้องผมบ่ได้
อืม
นอนตรงนี้
ผ้าห่มมาปลูก เอานั่นน่ะพอ
นอนได้ผม
เนาะ นอนเลยเนาะ
อืม
อ่ะหนูยิ้มสิลูกหนูยิ้มสิ อ่ะยิ้มสู้หน่อยเฮ้อนะ
มันเจ็บหัว
อ๋อพอเจ็บหัวเพชรเจ็บหัวเหรอลูก
เจ็บหัว
อ๋อเจ็บหัวดูที่ตาตาเขาเจ็บหัวผมไหม ผมไหม โอ้ย เออหายเจ็บยังคะ หายเจ็บแล้วเนาะ
เจ็บ
อ่า เว้าซาน ไข่ยังไงพากันเว้าคักไข่บุ นะ
อืม
ย้ายกวยดิเนี่ยเอเอดิเนี่ย เอ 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 เอเอเอ โอ้ยสามคนคนมัน มือไกวเปล แม่นี่จีหีเพลงกล่อม รักไม่มีคอ แม้ ห่วงเจ้าดัง
ผมคอย
อืมของพลอย เขาเบาเลย <laughs> ของพลอยนะ <laughs> ห่วงเจ้าดัง
มาละมา
ดวง อะไรล่ะลูกตัวอะไรคะ ตัวอะไรจ๊ะ
ตัวมา
มา มาร้องยังไง <laughs> มาร้อง มาร้องยังไงพี่พลอย พี่พลอยมาร้องยังไงลูก เอามายังคือเป็นตะป่วยแท้ห้องไม่ดู มาร้องยังไงลูก มาร้องยังไงคะ ม้าป่วยเหรอลูกโอ้ย
ป่วย
โอ้ม้าป่วย อืมนะม้าป่วย โอ้ม้าป่วย ม้าเป็นไข้เหรอลูก
ปิง ป่วย
อ่าพี่บิงพี่ไบร์ทป่วยไหม
ป่วย ไม่ป่วยแล้ว
อืมไม่ป่วยแล้ว อืมวิ่งไหมขี่ม้าเดี๋ยวหนูจะไปขี่ด้วยนะ อืมอืมเก่งจังเลย พี่บิงทำไมเก่งจังเลยพี่บิงอ่ะพี่บิงขี่ม้าเฉยเลยน่ะโอ้เก่งมากเนาะ อืมเก่งเก่งเก่ง โอเคค่ะ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแตนเด้อให้ตาลีเด้อ ขอบคุณมากทุกกำลังใจเลย มีแต่ว่าคนว่าหายไวๆเด้อก็เจ้าว่า ค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีเพิ่นว่า ขอบคุณนะคะ
แดน
จ๋า ไหนดูอะไรอะลูก อ๋อ เขามีไอศครีมน้ำผึ้งมะนาว มีส่วน
อยากกินไอศครีม
อ๋อ หนูอยากกินไอศครีม ให้หนูหายก่อนนะ ยายจะไปซื้อมาให้ หนูหายไข้ก่อนนะคะ จ้า ค่ะก่อนนะ หนูไข้อยู่ ตอนนี้หนูเป็นไข้อยู่ เมื่อคืนนี้พี่พลอยแบบตีห้าเลยแบบร้อนมาก ต้องมาเอาผ้าคุณหนูทั้งทั้งอะไรซับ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 จนว่า กินขึ้นมาบัดนี้มาหอด บัดนี้บ่มียาเนาะเบิ่งยามันเป็นมันตั้งแตะปิก มันได้ โดนแล้วเนาะ สิได้สองปีแล้ว ก็เลยบ่ให้กิน ก็เลยโทรหาลุงวิทย์ซื้อยามาให้ กินตอนหกโมงเช้า พี่พลอยน่ะ พอกินเสร็จปุ๊บ ก็ตัวร้อนขึ้นอีกไม่ยอมหยุดไม่ไม่ยังไข้อยู่ พอไป โรงพยาบาลสามสิบแปด พี่พลอยได้สามสิบแปดจุดห้าน้องเพชรได้สามสิบแปดจุดเจ็ด น้องเพชรแซงอ่ะ น้องเพชรเพิ่งเป็นอ่ะ ตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถน่ะ พ่อก็ไปหาหมอเหมือนกันพ่อก็ปวด พ่อก็ไข้แล้วก็
กินน้ำฝน
ทอมซิน แต่พ่อเป็นก่อนนะเมื่อคืน
ฝนติดเขียว
อืมแล้วภูผาภูผาก็เป็น แต่พี่ลินพี่มาวินไม่เป็นเมื่อคืนนี้ เพราะว่าพี่เขามีภูมิต้านทานละ ไอเรามันเด็ก คุณค่ะ
วัคซีนหยังก็ไปฉีดครบหมดแล้วมั้ง
หายไวๆนะคะคนเก่งค่ะขอบคุณค่ะ ย้ายป่วยทั้งสอง
โอ้ยนอนอยู่นี่สบาย
อะไรนะลูก ดูรถ ดูรถ อ๋อ นะขนาดไข่ยังลูกไข่ ยังเว่ายังเบิ่ง ให้ย้ายเอเอเพิ่นบ่ให้ตาเอเอ ขอบคุณนะคะ พี่น้องฟ้าเหลี่ยมข่อยย่านฟ้าข่อยปิดกันเด้อ ฟ้าคือเหลี่ยมแห้งแต่ผู้สามพันนะรถ
ตกหนักเลย
ป้าดาวดาวเก้าร้อยเจ็ดสิบหกดวงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากคนตอนนี้คนท่านชมอยู่สามพัน
สอบไหลทดสอบอะไรนะ
อืม
อากาศพอดี
โอเค พอพรุ่งนี้เช้าหนูจะหายนะคะหนูจะมาไลฟ์ให้ดูใหม่นะคะตอนนี้หนูพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ไหนสวัสดีสิลูก สวัสดีสิลูก สวัสดีค่ะ อ่ะเอายิ้มก่อนที่พี่พลอยยิ้มดิ พี่พลอยยิ้ม เอ๊ะคนเก่งของยาย อ่ะน้องเพชรยิ้มสิลูก น้องเพชรยิ้มก่อน ยิ้มให้แฟนคลับหน่อยลูก ยิ้มหน่อย เอ้ยขอบคุณนะคะ ไอพี่พลอยน้องเพชรสวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ โอ้ยมืออยู่ข้างในผ้าห่มนน <laughs> สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวหายแล้วหนูพรุ่งนี้หนูไลฟ์ให้ดูนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าฟ้าร้องค่ะพี่น้องฝนตกยังไม่หยุดเลย สวัสดีค่ะ